สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Mother&Care On Air นะคะ รายการดีๆมีสาระสำหรับคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ที่ใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของลูกน้อยค่ะ วันนี้เรามีหนังสือกันมากมายเลยนะคะ หลายๆเล่มเนี่ยก็อาจจะเป็นเล่มเดียวกับที่คุณหนูมีอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในเมือง เวลาจะพาลูกไปอ่านหนังสือหรือซื้อหนังสือนี่ก็คงจะไปกันตามศูนย์หนังสือต่างๆใช่ไหมคะ แต่สำหรับเด็กๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นห้องสมุดใช่ไหมคะ เพราะเป็นที่รวบรวมหนังสือต่างๆ มากมายเลย วันนี้ค่ะ เรามีเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับห้องสมุดสร้างสรรค์มาฝากกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูห้องสมุดดีๆนั้น ไปติดตามเรื่องราวทักษะการเรียนรู้ผ่านการเล่นของเด็กๆ กับช่วง Play&Learn ก่อนค่ะ
ช่วง Play&Learn สนับสนุนโดย Baby My Club เพราะเด็กที่ออกกำลังกายจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงค่ะ อย่างที่รู้กันว่าเด็กเล็กนั้นมีพลังเหลือเฟือซะเหลือเกิน จะให้อยู่นิ่งๆน่ะยาก การสนับสนุนให้ลูกน้อยมีกิจกรรมที่ได้เผาผลาญพลังที่มากมายของเขา การให้เขาได้วิ่งเล่นกระโดดโลดเต้นปีนป่ายไปมา นั่นแหละค่ะเป็นการออกกำลังกายที่ดีต่อพัฒนาการทางด้านร่างกาย วันนี้เรามาดูประโยชน์ของการออกกำลังกายต่อเจ้าตัวเล็กกันสักนิดนะคะ กับครอบครัวน้องออนอินค่ะ
อองอินวันนี้เราไปเล่นไปออกกำลังกายกันดีไหมคะ ไปไหมลูก
Yeah, and the trees all dance and the warm wind blows in the same old sound. And the water below gives a
I am a gummy bear. Yes, I am gummy bear.
Every time they cry, make the grass
2 3ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายอ้าวซ้ายขวาซ้าย ค่ะปกติก็พอกลับมาจากโรงเรียนก็จะชวนเขาไป sport club หรือฟิตเนสอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็อาจจะเป็นปั่นจักรยานแล้วก็อาจจะวิ่งเล่นวิ่งจ็อกกิ้งกันในบ้านอย่างวันนี้เราก็จะมาวิ่งจ็อกกิ้งกันแล้วก็ เล่นอุปกรณ์ออกกำลังกายแล้วก็จะโยนเล่นโยนบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้น้องเขารู้สึกว่าสดชื่นได้ออกกำลังกายแขนขากล้ามเนื้อ ประโยชน์ของการพาลูกมาออกกำลังกายก็คืออย่างที่เรามาโหนบาร์กันก็ทำให้ กล้ามเนื้อของน้องเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีการยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นน้องกระฉับกระเฉงมากขึ้นอีกประโยชน์อีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของอารมณ์นะคะก็ทำให้น้องมีอารมณ์ดีขึ้นสดใสร่าเริงแล้วก็กระฉับกระเฉงอย่างในเรื่องของน้ำหนัก ในการที่ได้เขาได้ใช้พลังงานไปเนี่ยก็ทำให้เขาได้ทานอาหารมากขึ้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ทำให้น้องเขา หลับสบายแล้วก็ทำให้ตื่นเช้าขึ้นมามีอารมณ์สดใสแล้วก็มีพัฒนาการที่ ดีขึ้นค่ะ เทคนิคในการชวนลูกไปออกกำลังกายก็เราก็จะมีพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นมีจักรยานมีลูกบอลพาชวนกันไปโยนบอลพากันไปปั่นจักรยานดูสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็จะชวนให้เขาออกไป อย่างไปดู นกไปดูต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย ข้อควรระวังก็คือ หนึ่งในเรื่องของเสื้อผ้าก็ควรจะเลือกเสื้อผ้าที่มีความกระชับแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็อย่างระบายอากาศได้ดีแล้วก็ซับเหงื่อนะคะ ในเรื่องของรองเท้าก็สำคัญเพราะว่ารองเท้านี่อย่างเวลาที่เขาออกกำลังเนี่ยก็อาจจะต้องใส่รองเท้าที่กระชับนิดนึงเพื่อป้องกันการ มีอุบัติเหตุ เกี่ยวกับข้อเท้า ในเรื่องของการวอร์มร่างกายก็เป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องนึงค่ะเพราะว่าการวอร์มร่างกายเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อของน้องเนี่ยมีการตื่นตัวแล้วก็ลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นให้น้อยลงแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือพ่อแม่ก็ควรจะ ดูแลน้องอย่างใกล้ชิดเพื่อจะได้แนะนำวิธีออกกำลังกายที่ถูกต้องค่ะก็อยากจะเชิญชวนกันมาออกกำลังกายเยอะๆนะคะโดยเฉพาะเด็กๆที่ เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเด็กๆก็จะอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ดูแต่ทีวีหรือเล่นแต่คอมพิวเตอร์ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องๆก็จะไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อเลยซึ่งบางทีก็มีผลกับพัฒนาการด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการเล่นกีฬาค่ะหรือการออกกำลังกายเนี่ยมีแต่ประโยชน์นะคะไม่มีโทษ 2 3 อึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อุ้ยลอยตัวได้10เย้
Yeah, and the trees all dance and the warm wind blows.
เด็กวัยต่อแตะควรได้ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30 นาที อาจจะแบ่งการเล่นที่ให้ลูกน้อยได้ออกกำลังกายส่วนต่างๆของร่างกายเป็น 2 ช่วง ช่วงละ 15 นาทีก็ได้ค่ะ สำหรับลูกน้อยในวัยที่กำลังจะเข้าโรงเรียน ควรออกกำลังขยับเขยื้อนร่างกายสักวันละ 1 ชั่วโมง ทั้งนี้สามารถแบ่งเป็น 2 ช่วงได้เช่นกันค่ะ ประโยชน์จากการชวนลูกออกกำลังกายมีมากมาย เช่น เสริมสร้างพัฒนาการทางกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่และการควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย มีน้ำหนักตัวในระดับที่เหมาะสม นอนหลับได้ดีขึ้นยาวขึ้น มีความเสี่ยงลดลงต่อการเป็นโรคอ้วนหรือโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดหัวใจเมื่อโตขึ้น มีส่วนช่วยในการสร้างความมั่นใจ ปูพื้นฐานให้ลูกมีนิสัยคล่องแคล่วกระฉับกระเฉง และมีแนวโน้มที่จะชอบการออกกำลังกายมากขึ้น อันเป็นการสร้างนิสัยเพื่อการมีสุขภาพที่ดีอย่างถาวรนะคะ
วันนี้เราออกกำลังกายเสร็จแล้วเราไปอาบน้ำกันก่อนนะคะ ไปนะ โอเค ค่ะหลังจากที่น้องออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็จะมีพวกเหงื่อแล้วก็คราบไคลสิ่งสกปรกที่อยู่ตามเนื้อตามตัวเราก็ควรจะหยุดพักสัก10 นาทีเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเย็นลงแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปอาบน้ำกันค่ะ
การเคลื่อนไหวและการออกกำลังกายนะเป็นประโยชน์ต่อพัฒนาการในด้านต่างๆของเด็ก แต่คุณแม่หลายคนอาจกังวลเกี่ยวกับปัญหาเหงื่อไคลและความสกปรกที่จะเกิดตามมา ดังนั้นเพื่อดูแลปกป้องผิวบอบบางของลูกน้อย เราจึงควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวที่เหมาะกับเด็ก ไม่มีสารตกค้างและไม่ทำให้ผิวแห้งตึง และมีสารสกัดจากธรรมชาติจึงจะเหมาะสมที่สุดนะคะ
And the water below gives a gift to the sky, and the clouds give back every time they cry. Make the grass
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ลองชวนลูกน้อยวัยต่อแตะมาออกกำลังกายกันหรือยัง นอกจากได้ออกกำลังกายบริเวณกล้ามเนื้อมัดต่างๆของลูกแล้ว ยังได้สารใยรักสายสัมพันธ์ในครอบครัวอีกด้วยนะคะ
Seaman, put it all together.
ปล่อยก่อนแล้วกันเอาใหม่ 1 2 3 ฮึ
แม่ไปดี
บ ไหวเหรอเอาไว้ดิเอาไว้สิเกาะดิไหวไหมอ่ะไม่ไหวหรอก
Baby My Club ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ที่มีลูกวัยแรกเกิดถึง 3 ปี มาร่วมกันเสริมพัฒนาการและกระตุ้นการทำงานของสมองลูกน้อยให้ฉลาดสมวัยในหัวข้อ เสริมพัฒนาการพัฒนาสมองด้วย Brain Gym ภายในงานพบกับกิจกรรมหลากหลาย แลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงลูก ผู้เชี่ยวชาญด้าน Brain Gym อาจารย์ดร.นิริสานันท์เดชสุระ กิจกรรมเวิร์กช็อปและ Play Zone ส่งเสริมการเรียนรู้ของลูกน้อย พลาดไม่ได้ ภาคเหนือวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2554 ณ โรงพยาบาลลำปาง จังหวัดลำปาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2554 ณ โรงพยาบาลขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น สำรองที่นั่งและสอบถามรายละเอียด call center 026693303 อีเมล babymyclub@hotmail.com เว็บไซต์ www.happybaby.in.th และ Facebook www.facebook.com/happybaby ค่ะ
The same old sound, and the water below gives a gift to the sky.